โอมชานติ วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกแต่ละคนจะต้องรักษาดวงตาของลูกให้อยู่กับตัวลูกเองอย่างเต็มที่ ลูกไม่ควรที่จะทำสิ่งใดๆผิดกฎ โดยการไม่เชื่อฟังสีหมัดลูกก็จะล้มลง คำถามลูกจะต้องเอาการระมัดระวังอะไรเพื่อที่จะมาเป็นอภิมหาเศรษฐี คำตอบ ขอให้มีความใส่ใจนี้อยู่เสมอ อะไรก็ตามที่ฉันทำ คนอื่นผู้ที่เห็นฉันจะทำอย่างเดียวกัน ลูกไม่ควรที่จะมีความอวดดีผิดๆใดๆ ลูกไม่ควรที่จะขาดเมอรี จงอยู่อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับความคิด คำพูดและการกระทำของลูกดวงตาของลูกไม่ควรที่จะหลอกลวงลูก ต่อมาลูกก็จะสามารถสะสมรายได้เป็นพันพันล้าน การได้รับสิ่งนี้ลูกก็จะต้องคงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายใน แล้วจดจำพ่อ แล้วต่อมาลูกก็จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากการกระทำที่เต็มไปด้วยบาปทั้งหลายได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ทุกการกระทำที่ลูกแสดงจะต้องเป็นไปตามคำสั่งของพ่อลูกจะต้องไม่เคยไม่เชื่อฟังสีหมัด เพียงเท่านี้ความปรารถนาของลูกทั้งหลายจะได้รับการเติมเต็มโดยปราศจากการขอต่อสิ่งใดๆของลูก ลูกจะต้องไม่มีความอยากปรารถนาใดๆในการเข้าฌานหรือมีนิมิต จงละเลยต่อความปรารถนาความอยากทั้งหลาย จุดที่สองลูกจะต้องไม่พบปะกันและก็นินทาจงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในแล้วตรวจสอบตัวลูกเอง ฉันอยู่ในการจดจำของบาบาได้นานเท่าไหร่ ฉันตรึกตรองความรู้นี้ไหม พร ขอให้ลูกนั้นจงทำการบริจาค เป็นดวงวิญญาณผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ และเป็นดวงญาณพรให้กับทุกๆดวงญาณผู้ที่เข้ามาสู่การติดต่อหรือความสัมพันธ์อยู่กับลูก ข้อที่หนึ่งจงให้การบริจาค พลังอันใดอันหนึ่ง จุดของความรู้นี้หรือคุณธรรม กับใครก็ตามที่เข้ามาสู่การติดต่อหรือความสัมพันธ์อยู่กับลูกตลอดทั้งวัน ลูกมีคลังสมบัติของความรู้นี้ แล้วก็ยังคลังสมบัติพลังและคุณธรรม ดังนั้นอย่าได้ให้วันผ่านไป โดยปราศจากการให้การบริจาคของลูกแล้วลูกต่อมาก็จะถูกกล่าวว่าเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่2ความหมายของคำว่าบริจาคทางจิตวิญญาณคือความร่วมมือ ให้ใช้บรรยากาศสภาพที่สูงส่งของลูกและกระแสทัศนคติของลูก การให้ความร่วมมือกับทุกๆดวงญาณแล้วต่อมาลูกก็จะถูกกล่าวว่าเป็นดวงญาณที่ได้รับพร คติพจน์ ใบหน้าของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับบัพดาดาและครอบครัวนั้นจะยิ้มแย้มด้วยความพึงพอใจมีจิตวิญญาณและความสุข อัจฉะโอมชานติ